สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังค่ะทุกคนค่ะ เป็นโรคที่ใครๆหลายๆคนนะคะ เป็นกันแล้วนะคะแนนก็เป็นแล้วค่ะ แล้วก็ลูกเล็กเด็กแดงบางคนนะคะ ก็เป็นแล้วนะคะ หรือว่ายังไม่เป็นนะอะไรยังไงคะมาฟังกันนะคะ ก็คือโรคสุกใสค่ะคุณคะหรือโรคอีสุกอีใสนะคะ ที่คนชอบเรียกกันค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ chicken pox นะคะคุณขาเชื้อโรคนี้นะคะมันเกิดจากเชื้อไวรัสค่ะที่ชื่อว่าวาริเซลลาไวรัสค่ะคุณขาซึ่งเป็นเชื้อตัวเดียวกับที่ทำให้เกิดงูสวัดค่ะ ซึ่งเชื้อตัวนี้เนี่ยนะคะมันเป็นเชื้อไวรัสใช่ไหมมันเกิดขึ้นมานะคะ มันเกิดจากการที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศคุณขาแล้วเราก็หายใจค่ะเอาไวรัสตัวนี้เข้ามานะคะ ก็คือติดจากการหายใจเอาไวรัสตัวนี้เข้ามาคุณคะระยะฟักตัวของมันเนี่ยจะประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนะคะโรคนี้เนี่ยเวลาที่เราเป็นแล้วนะคะเป็นสุกใสแล้วเนี่ยโดยมากนะคะภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะอยู่ตลอดชีวิตค่ะ แต่ว่าบางคนนะคะโรคเชื้อโรคเนี่ยมันอยู่ในแบบหลบซ่อนอยู่ในปมประสาทนะคะ เวลาที่เราติดเชื้ออีกรอบนึงเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นโรคงูสวัดนั่นเองค่ะ เรามาเช็คอาการกันค่ะว่าตุ่มน้ำหรือว่าตุ่มที่ขึ้นเนี่ยมันใช่สุกใสหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะเรามาดูในเบบีในเด็กก่อนนะคะ ในเด็กนะคะเขาก็จะมีไข้ต่ำๆค่ะ เริ่มจะเบื่ออาหารนะคะ แล้วก็ไม่สดใสเหมือนเดิมค่ะ เริ่มอ่อนเพลียนะคะ แต่ว่าในผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นไข้สูงค่ะ แล้วก็จะปวดเมื่อยตามตัวนะคะ แล้วก็อาการไข้นะคะกับตุ่มเนี่ยมันอาจจะมาพร้อมกันได้นะคะ หรืออาจจะมีไข้มาก่อนหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ตุ่มแดงเริ่มขึ้นค่ะ ตุ่มแดงมันตุ่มเนี่ยจะเริ่มขึ้นเป็นตุ่มสีแดงก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเทิร์นเป็นน้ำใสค่ะ น้ำใสเสร็จแล้วก็จะเริ่มเป็นหนองค่ะ แล้วก็ประมาณ สองถึงสี่ วันก็จะเริ่มตกสะเก็ด โดยตุ่มนะคะจะเริ่มขึ้นที่บริเวณใบหน้าก่อนค่ะ แล้วก็ลำตัวแล้วก็แขนขา เพราะฉะนั้นการตกสะเก็ดเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะ เพราะว่าตุ่มมันก็คือขึ้นไม่พร้อมกัน มันจะกระจายขึ้นอย่างที่บอกไปนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูอาการแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ในเด็กเนี่ยนะคะเขาแทบจะไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรใดๆค่ะ แต่ว่าในผู้ใหญ่นะคะมักจะมีอาการแทรกซ้อนก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำที่ผิวหนังค่ะทำให้แผลนะคะมันเป็นแบบตุ่มหนองแล้วก็ติดเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมมันทำให้กลายเป็นแผลเป็นได้เหมือนที่ใครๆหรือผู้ใหญ่คนโบราณเขาพูดกันนะว่าถ้าเกิดเป็นตอนเด็กเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเป็นตอนโตเนี่ยมันจะเป็นแผลเป็นน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแนนเนี่ยค่ะแนนเป็นตอนประมาณปค่ะประถมอะค่ะแล้วก็แบบไปแกะไปเกามันแล้วก็มีรอยแผลเป็นอยู่ที่แขน เนี่ยจุดจุดเนี้ยคือจะรู้เลยว่าเป็นแผลจากสุกใสเพราะจำได้ตอนนั้นมันคันคะเยอะอะแล้วเราก็แบบด้วยความเป็นเด็กเนาะเราก็เกาอะเราก็เกาอะเราก็เกาแล้วมันก็แบบตุ่มน้ำมันก็แตกแล้วมันก็แบบติดเชื้อแบคทีเรียทำให้มันเป็นแผลเป็นไงเพราะปกติไอ้ตุ่มเนี้ยอย่างที่บอกเนาะ สองถึงสี่ วันมันตกสะเก็ดแล้วมันก็จะหายไปเป็นกระบวนการหายของแผลแต่ถ้าเกิดว่าเราไปแกะไปเกามันมันก็ทำให้ติดเชื้อแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็กลายเป็นแผลเป็นอย่างเงี้ยค่ะคุณขา แต่มันก็มีภาวะแทรกซ้อนที่แบบรุนแรงนะ แต่ว่าพบได้น้อยมาก ก็คืออย่างเช่นปอดอักเสบ สมองอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ในกรณีของผู้ใหญ่คนทั่วไปนะ แต่ว่าในกรณีนะคะ หญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่อยู่ในไตรมาสแรกก็คือในช่วงแบบตั้งครรภ์ได้สามเดือนแรกเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดติดเชื้อสุกใสเนี่ยบอกเลยค่ะว่าอันตรายนะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่ทำให้เกิดทารกในครรภ์เนี่ยพิการได้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกอย่างก็คือคนที่แบบท้องใกล้จะคลอดแล้วค่ะ ตั้งครรภ์แบบไตรมาสสุดท้ายแล้วจะคลอดแล้ว อีกห้าวันจะคลอด ถ้าเกิดติดเชื้อก่อนหน้านั้นนะคะ หรือว่าคลอดมาแล้วนะคะ ประมาณสองวันเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเชื้อสุกใสเนี่ยบอกเลยค่ะว่าทารกในครรภ์นะคะ ที่คลอดออกมาเนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นสุกใสชนิดรุนแรงได้ค่ะ ซึ่งคุณหมอเขาต้องดูแลแบบใกล้ชิดมากเลยค่ะคุณขา ต่อมานะคะ เรามาดูวิธีการรักษาแล้วก็การปฏิบัติตนนะคะ เวลาที่เราเป็นโรคสุกใสแล้วค่ะบอกก่อนเลยนะคะว่าโรคนี้นะคะมันไม่ใช่โรคที่รุนแรงอะไรนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นแล้วมันก็หายเองได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การรักษาหัวใจหลักก็คือรักษาตามอาการนะคะ อย่างเช่นมันมีไข้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องอาทานยาลดไข้ค่ะ พวกพาราเซตามอลนะคะ ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะในผู้ใหญ่เนาะก็รับประทานเป็นยาเม็ดพาราเซตามอลเนาะในเด็กก็คือทานเป็นพาราเซตามอลไซรัปนะคะ ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ แล้วก็เช็ดตัวบ่อยๆนะคะ เวลาไข้ขึ้นนะคะ เช็ดตัวบ่อยๆเนาะการเช็ดตัวก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่าต้องเช็ดย้อนรูขุมขนอ่ะทุกคนค่ะ รูขุมขนยังไงนะคะ อย่างเช่นแขนถ้าแขนก็คือเช็ดขึ้นอย่างนี้ค่ะ เช็ดขึ้นมาเช็ดเข้ามาเช็ดเข้าเข้าหาหัวใจ หลักการง่ายๆ เช็ดเข้าหาหัวใจค่ะ ข้างนี้ก็เช็ดเข้าหาหัวใจค่ะ ข้างล่างก็เช็ดขึ้นมาค่ะอ่ะอย่างนี้นะคะ เช็ดบ่อยๆค่ะ ตามซอกรักแร้หรือว่าขาหนีบตรงขาอะไรยังไงนะคะ ก็เอาผ้านะคะ ชุบน้ำเนาะแล้วก็ประคบตรงระหว่างพวกข้อพับอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ หลายๆคนก็รู้แล้วเนาะวิธีการเช็ดตัวลดไข้นะคะอ่ะนะเช็ดตัวลดไข้เวลาที่มีไข้รับประทานยาลดไข้นะคะ เวลามีไข้พักผ่อนมากๆนะคะ พักผ่อนนอนหลับมากๆ ดื่มน้ำเยอะๆอ่ะอันนี้เป็นหลักการแบบเบสิกที่ทุกคนรู้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคันโรคนี้มันคันใช่ไหมคันก็อาจจะทาเป็นคาลาไมน์โลชั่นนะคะ หรือว่ายาแก้แพ้ต่างๆนะคะอืมรับประทานได้ แล้วก็อาจจะมีถ้าเกิดมันมีตุ่ม คือโรคนี้มันเป็นสามารถที่เป็นตุ่มในปากในคออะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเจ็บคอรับประทานอาหารได้น้อยเบื่ออาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะกลั้วพวกน้ำเกลือได้นะคะ กลั้วน้ำเกลือออกมานะคะ กลั้วน้ำเกลือให้มันแบบดีขึ้นชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าดื่มน้ำมากๆพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็ในบางคนนะคะที่มีโรคประจำตัวเยอะๆ หรือว่าเด็กที่มีโรคเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็อาจจะพิจารณาให้อะไซโคเวียในกลุ่มนั้นอาจจะต้องไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็คุณหมอจะพิจารณาให้เป็นพวกยาอะไซโคเวียค่ะต้านเชื้อไวรัสอะไรพวกนี้ค่ะอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราต้องตัดเล็บให้สั้น เพราะว่าอะไรป้องกันการแกะเกาอะไรต่างๆ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่ามันมันคันอ่ะมันเผลอไปแกะไปเกามันก็เป็นแผลเป็นแล้วก็ติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนขึ้นมาอีกก็เป็นแผลเป็นไม่สวย ก็การดูแลทำความสะอาดร่างกายนะคะ เราก็สามารถที่จะอาบน้ำนะคะ ฟอกสบู่ให้สะอาดนะคะ แล้วก็เราต้องตัดเล็บให้สั้นเนาะเพราะเวลาฟอกสบู่ถ้าเราเล็บยาวก็เผลอไปโดน แล้วก็เป็นแผลเป็นอีกติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนอีกนะคะ อาบน้ำฟอกสบู่ให้สะอาดนะคะ ซับตัวให้แห้งค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าบางๆนะคะ ให้แบบอากาศมันปลอดโปร่งค่ะ อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกอะไรพวกนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงที่เราเป็นเนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่าระยะแพร่กระจายเชื้อของมันนะคะ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่า หนึ่ง วันก่อนผื่นขึ้นค่ะ จนกระทั่งถึง หก วันหลังผื่นขึ้นแล้วค่ะ อันนี้คือระยะการแพร่กระจายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องหยุดงานหรือว่าหยุดเรียนก่อนนะคะ เพราะว่าป้องกันไม่ให้เชื้อมันแพร่กระจายไปหาคนอื่นเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ เชื้อไวรัสวาริโซล่าเนี่ยนะคะ มันแพร่กระจายทางอากาศเนาะจากการหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เป็นระยะแพร่กระจายนี้นะคะ เราจะต้องหยุดงานก่อนค่ะ หรือว่าคุณหมอนะคะ เขาก็จะให้หยุดงานก่อนค่ะคุณขา มาดูการป้องกันกันบ้างค่ะคุณขา การป้องกันโรคสุกใสนะคะ มันมีวิธีก็คือวัคซีนค่ะ ในเด็กๆนะคะ ในเด็กๆในปัจจุบันเนี่ยมีวัคซีนป้องกันโรคสุกใสเนาะ ในเด็กเนี่ยเขาก็จะให้ฉีดวัคซีนนะคะ แนะนำให้ฉีดในช่วงอายุเวลาประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เดือนค่ะ สองเข็มนะคะทั้งหมดรอบแรกคือ สิบสองถึงสิบห้า เดือน แล้วก็เข็มที่สองนะคะ ในเด็กอายุ สี่ถึงหก ปีค่ะ สอง เข็มนะคะทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าเด็กคนไหนเนี่ยที่เป็นโรคสุกใสแล้ว คุณหมอเขาก็จะบอกไม่ต้องฉีดแล้วค่ะลูก หนูมีภูมิของตัวเองแล้วค่ะลูกขา อย่างเช่นลูกของดิฉันนะคะ ก็คือไม่ได้ฉีดสักคนค่ะ ไอตัวโตเป็น เป็นก่อนนะคะ แล้วก็ติดตัวเล็กค่ะ แล้วก็เพราะฉะนั้นไม่ต้องฉีดวัคซีนสุกใสใดๆค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พยาบาลยอดนักเล่าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ